ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน โดยสภาวะเศรษฐกิจ ของพ.ศ. 2567 ถึง 68 นี่อยู่ยาก ยากจนข้นแค้น ยากเย็นเข็นใจ แล้วท่านจะไปนึกว่าเอ้ยเราเป็นคนจนลำบาก คนกู้เงินลำบาก ธนาคารลำบากที่สุดเพราะธนาคารกู้เงินประชาชนมาที่ท่านมาฝากเนี่ยไม่ใช่นะ ธนาคารกู้เงินประชาชนมาธนาคารขายเงินไม่ได้ ไม่มีผู้มากู้ธนาคารจะเอาเงินที่ไหนมาคืนประชาชน มาคืนคนฝาก ธนาคารก็ต้องไปทำประโยชน์ บรรดาเศรษฐีทั้งหลายก็เป็นนักกู้ทางนั้น กู้แปลว่าล่มนะท่านนะ อะไรไม่ล่มเขาไม่กู้กันหรอก แต่ถ้ามีของตัวเองเขาได้การลงทุน คิดศัพท์ง่ายๆคิดแบบเศรษฐศาสตร์ แต่บอกแล้วว่ารอเวลาอยู่ดี เอาอยู่ได้บอกไปแล้วอยู่ดีคือมีความรู้ความสามารถ เป็นจริงๆไหม ถามว่าเป็นจริงๆไหมถ้าวันนี้อาตมามานั่งเทศ เรื่องกรรมฐานเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นจะกระตุ้น จิตใจของท่านได้ไหมท่านจะรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ย แต่เราเพราะเราประสบเคราะห์กรรมด้วยกัน เราก็เอาการ อยู่ได้เรามาถึงอยู่ดีเอาไว้ข้างหน้าความสามารถ เราจะเอาความสามารถตามวัย และสถานการณ์ของประเทศชาติไปได้อย่างไร ทำเหมือนเดิม เช้าชามเย็นชามทำเหมือนเดิมทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหม ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหมถ้าไปดูสิฮะ ไปดูคนอื่นเขาบ้าง เขาคิดกันทุกวันเขาประชุมแผงทุกวัน เรามีแต่มานั่งปรับทุกข์แล้วปรับทุกข์มันปลดทุกข์ได้ไหมไม่ได้ ความรู้กับความสามารถสองอย่างนี้ ผนวกกัน แล้วท่านจะสามารถอยู่ดีได้ในวันข้างหน้า